เคมีอินทรีย์ โครงสร้างสารประกอบเคมีอินทรีย์ สูตรโครงสร้างของสารประกอบเคมีอินทรีย์เป็นสูตรที่แสดงลักษณะการจัดเรียงอะตอมของธาตุต่างๆในโมเลกุล ซึ่งมีหลายประเภทดังนี้ สูตรโครงสร้างลิวอิส สูตรโครงสร้างแบบย่อ สูตรโครงสร้างแบบเส้นและมุม สูตรโครงสร้างลิวอิส หรือโครงสร้างแบบอิเล็กตรอน เป็นวิธีการเขียนเพื่อแสดงเวเลนซ์อิเล็กตรอน และการสร้างพันธะโควาเลนต์ระหว่างอะตอมในโมเลกุล โดยอะตอมแต่ละอะตอมต้องมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนครบ แปด ยกเว้นกรณีไฮโดรเจนมีเพียง สอง อิเล็กตรอน ซึ่งสูตรโครงสร้างที่เข้าใจและสามารถเขียนเกี่ยวกับพันธะได้ดังนี้ หนึ่ง คาร์บอนอะตอมมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับ สี่ จึงสามารถใช้อิเล็กตรอนร่วมกับอะตอมอื่นอีก สี่ อิเล็กตรอน เกิดเป็นพันธะโควาเลนต์ได้ สี่ อาจเป็นพันธะเดี่ยว พันธะคู่ หรือพันธะสามได้ดังรูปภาพนี้เลยค่ะ สอง ไนโตรเจนอะตอมมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวหนึ่งคู่ สามารถเกิดพันธะโควาเลนต์ได้สามพันธะดังนี้ สาม ออกซิเจนอะตอมมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสองคู่ สามารถเกิดพันธะโควาเลนต์ได้สองพันธะดังนี้ สี่ แฮโลเจนอะตอมมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวสามคู่ สามารถเกิดพันธะโควาเลนต์หนึ่งพันธะได้ดังนี้ ส่วนไฮโดรเจนสามารถเกิดพันธะโควาเลนต์ได้หนึ่งพันธะนะคะ อันนี้เป็นตารางสรุปนะคะ แต่ละโครงสร้างค่ะ เราจะเห็นค่ะในโครงสร้างลิวอิสนะคะ แบบภาพพอเราเขียนเราจะได้คร่าวๆแบบนี้ค่ะ สูตรโมเลกุลนะคะ ตามที่กำหนดแล้วพอเราเขียนโครงสร้างลิวอิสเราจะได้แบบในรูปภาพเลยค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสูตรโครงสร้างแบบย่อ เป็นการเขียนสัญลักษณ์ของคาร์บอนต่อเนื่องกัน โดยไม่แสดงพันธะแบบเส้น ยกเว้นพันธะคู่และพันธะสาม ส่วนอะตอมของธาตุอื่นๆ ที่เกิดพันธะกับคาร์บอน ให้เขียนไว้ติดกับคาร์บอนอะตอมนั้น โดยไม่แสดงพันธะ และถ้าโครงสร้างมีลักษณะซ้ำกัน ให้ใช้วงเล็บค่ะ แทนการเขียนทั้งหมด การเขียนโครงสร้างแบบย่อมีข้อดีกว่าการเขียนโครงสร้างแบบลิวอิส เพราะว่าใช้เนื้อที่น้อย เขียนได้สะดวกและรวดเร็ว แต่อาจพิจารณาโครงสร้างของโมเลกุลได้ยากและสับสนค่ะ นอกจากนี้การเขียนสูตรโครงสร้างยังสามารถเขียนแบบย่อบางส่วนค่ะ ซึ่งเป็นการเขียนสูตรโครงสร้างแบบผสมระหว่างโครงสร้างลิวอิสและผสมกับโครงสร้างแบบย่อ โดยใช้ขีดแทนพันธะระหว่างคาร์บอนกับคาร์บอนค่ะ หรือระหว่างคาร์บอนกับหมู่ฟังก์ชัน เพื่อต้องการเน้น เหมือนในตารางเลยค่ะ ในส่วนต่อมานะคะ จะเป็นการเขียนโครงสร้างแบบเส้นและมุมค่ะ นิยมใช้กับสารเคมีที่มีโครงสร้างแบบวง หรือมีโมเลกุลขนาดใหญ่ เนื่องจากเขียนได้สะดวกและรวดเร็วกว่าโครงสร้างอื่นๆค่ะ ประเภทสารประกอบเคมีอินทรีย์ การแบ่งประเภทของสารประกอบอินทรีย์แบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ตามชนิดของธาตุที่เป็นองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง สารประกอบไฮโดรคาร์บอนก็จะเป็นแอลเคน แอลคีน แอลไคน์ อะโรมาติก สอง สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ แอลกอฮอล์ ฟีนอล และอีเทอร์ แอลดีไฮด์ และคีโตน กรดคาร์บอกซิลิก เอเทอร์ สาม สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ คือเอมีน สี่ สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุออกซิเจนและไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบ คือเอไมด์ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นหมู่ฟังก์ชัน ชื่อหมู่ฟังก์ชัน ประเภทของสารประกอบ แล้วก็ตัวอย่างสารประกอบค่ะ เหมือนข้อมูลที่เมื่อกี้นะคะ ที่เรากล่าวมาค่ะ อันนี้คือเป็นตารางสรุปค่ะ รายละเอียดทั้งหมดค่ะ การเรียกชื่อสารประกอบเคมีอินทรีย์ระบบ ไอ ยู แพค ทุกประเภท หลักเกณฑ์การเรียกชื่อสารอินทรีย์ตามระบบ ไอ ยู แพค โดยทั่วไป มีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง ชื่อโครงสร้างหลัก เป็นส่วนที่แสดงลักษณะโครงสร้างหลักของคาร์บอนที่ต่อกันเป็นสายตรงยาวที่สุด การเรียกชื่อโครงสร้างหลักจึงเรียกตามจำนวนอะตอมของคาร์บอนที่ต่อกันเป็นสายยาวที่สุด สอง คำลงท้าย เป็นส่วนที่เติมท้ายชื่อโครงสร้างหลัก เพื่อแสดงว่าสารอินทรีย์นั้นเป็นสารประกอบประเภทใด เป็นสารประกอบประเภทอิ่มตัวหรือไม่อิ่มตัว คำลงท้ายจะบอกให้ทราบถึงชนิดและหมู่ฟังก์ชันในโมเลกุล สาม คำนำหน้าเป็นส่วนที่เติมหน้าชื่อของโครงสร้างหลัก เพื่อจะบอกให้ทราบว่าในโครงสร้างหลักมีหมู่ฟังก์ชันอะตอมหรือกลุ่มอะตอมใดบ้าง มาต่อกันอย่างละกี่หมู่ และอยู่ที่ C ตำแหน่งใดในโครงสร้างหลัก การบอกตำแหน่งของส่วนต่อมาใช้ตัวเลขน้อยที่สุด ถ้าในโครงสร้างหลักมีอะตอมซ้ำๆกันมาเกาะ ให้บอกจำนวนโดยใช้ภาษากรีก เช่น ไดเท่ากับสอง ไตรเท่ากับสาม เตตระเท่ากับสี่ เพนทาเท่ากับห้า ถ้าในโครงสร้างหลักมีกลุ่มอะตอมหลายชนิดมาเกาะ ให้เรียกชื่อเรียงตามลำดับอักษรภาษาอังกฤษ ตัวอย่างนะคะ เช่น สองเมทิล หมายถึงมีเมทิลกรุ๊ปมาต่อที่ C ตำแหน่งที่สองในโครงสร้างหลัก ข้อต่อมา สาม ไฮดรอก หมายถึงมี โอ เอช มาต่อที่ C ตำแหน่งที่สามในโครงสร้างหลัก ข้อต่อมาก็ สาม เอทิล สอง เมทิล หมายถึงมีเอทิลมาต่อที่ C ตำแหน่งที่สาม และเมทิลกรุ๊ปมาต่อที่ C ตำแหน่งที่สองในโครงสร้างหลัก การเรียกชื่อสารประกอบโควาเลนต์ สารประกอบโควาเลนต์เป็นโมเลกุลของสารที่เกิดจากอะตอมของธาตุตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป มาสร้างพันธะโควาเลนต์ต่อกัน ด้วยสัดส่วนต่างๆกัน ทำให้เกิดการยากในการเรียกชื่อสาร จึงได้มีการตั้งกฎเกณฑ์ในการเรียกชื่อสารประกอบโควาเลนต์ขึ้น เพื่อให้สามารถสื่อความเข้าใจถึงลักษณะโครงสร้างของสารประเภทโควาเลนต์ได้ตรงกัน โดยนักวิทยาศาสตร์กำหนดให้หลักเกณฑ์ในการเรียกชื่อสารประกอบโควาเลนต์ไว้ดังนี้ หนึ่ง ให้มีการเรียกชื่อธาตุที่อยู่ข้างหลังโดยเปลี่ยนเสียงพยางค์ท้ายของธาตุเป็น ไอ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ไฮโดรเจนออกเสียงไฮได คาร์บอนออกเสียงคาร์ไบ ไนไนโตรเจนออกเสียงไนไตร ฟลูออรีนออกเสียงฟลูออไรด์ คลอรีนออกเสียงคลอไรด์ ออกซิเจนออกเสียงออกไซด์ สอง ระบุจำนวนอะตอมของธาตุไว้หน้าชื่อธาตุ โดยวิธีการระบุจำนวนอะตอมของธาตุจะระบุโดยใช้ชื่อตัวเลขในภาษาอังกฤษ เช่น หนึ่ง มอนอ สอง ได สาม ไตร สี่ เตตะ ห้า เพนตะ หก เฮกตะ เจ็ด เฮปตะ แปด ออกตะ เก้า โนนะ สิบ เดคะ แต่มีข้อยกเว้นคือ ไม่ต้องมีการระบุจำนวนอะตอมของธาตุที่อยู่ด้านหน้าในกรณีที่ธาตุที่อยู่ด้านหน้ามีอยู่เพียงอะตอมเดียว และไม่จำเป็นต้องมีการระบุจำนวนอะตอมของธาตุในกรณีธาตุที่อยู่ด้านหน้าเป็นธาตุไฮโดรเจน ไม่ว่าจะมีกี่อะตอมก็ตาม ตัวอย่างการเรียกชื่อสารประกอบโควาเลนต์ เอ็น สอง โอ ห้า เอ็น เรียกว่าไดไนโตรเจนเพนตะออกไซด์ เอ็น สอง โอ เรียกไดไนโตรเจนมอนออกไซด์ ซี สี่ ไอ สี่ เรียกว่าคาร์บอนเตตราคลอไรด์ เอส โอ สอง เรียกว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์ การเรียกชื่อสารประกอบไอออนิก สูตรและการอ่านชื่อสารประกอบไอออนิก เนื่องจากสารประกอบไอออนิกมีลักษณะการก่อการสร้างพันธะต่อเนื่องกันเป็นผลึก ไม่ได้อยู่ในลักษณะโมเลกุลเหมือนในสารประกอบโควาเลนต์ หนึ่ง เริ่มอ่านจากชื่อไอออนิกบวก วงเล็บ ธาตุโลหะก่อน สอง อ่านชื่อธาตุไอออนิกลบ ก็คือธาตุอโลหะ โดยมีการเปลี่ยนเสียง สุดท้ายเป็น ไอ ดังตัวอย่างเช่น เอ็น เอ ซี แอล อ่านว่าโซเดียมคลอไรด์ เอ็ม จี โอ อ่านว่าแมกนีเซียมออกไซด์ เอ แอล สอง โอ สาม อ่านว่าอะลูมิเนียมออกไซด์ สาม หากไอออนลบมีลักษณะเป็นกลุ่มธาตุ จะมีชื่อเรียกเฉพาะที่แตกต่างกัน เช่น เอ็น โอ สาม เรียกว่าไนเตรต ซี โอ สาม สอง เรียกว่าคาร์บอเนต เอส โอ สี่ สอง เรียกว่าซัลเฟต โอ เอช เรียกว่า ไฮดรอกไซด์ เป็นต้น ดังตัวอย่างเช่น ซี เอ ซี โอ สาม อ่านว่าแคลเซียมคาร์บอเนต เอ็น เอ สอง เอส โอ สี่ อ่านว่าโซเดียมซัลเฟต ไอโซเมอร์ของสารประกอบอินทรีย์ ไอโซเมอริซึม เป็นปรากฏการณ์ที่สารมีโมเลกุลเหมือนกัน แต่โครงสร้างต่างกัน สมบัติอาจคล้ายหรือต่างกันก็ได้ ลักษณะสำคัญของไอโซเมอริซึม หนึ่ง สารอินทรีย์มีจำนวนอะตอมของคาร์บอนมากเกิดไอออนได้ ดังนั้นสารอินทรีย์จึงเป็นสารที่มีมากที่สุดในโลก สอง สารอินทรีย์ที่เป็นไอโซเมอร์กัน ไอโซเมอร์ต่างชนิดกัน จะมีสมบัติบางประการแตกต่างกัน เช่น จุดเดือด จุดหลอมเหลว ความหนาแน่น สาม ไอโซเมอร์ของสารประกอบอินทรีย์ใดที่มีคาร์บอนต่อกันเป็นโซ่ยาวจะมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูงกว่าไอโซเมอร์ของสารอินทรีย์ที่มีคาร์บอนต่อกันเป็นกิ่งก้านสาขา และไอโซเมอร์ที่มีคาร์บอนต่อกันเป็นโซ่สายยาวจะมีขนาดใหญ่และมีพื้นที่ผิวมากกว่า ทำให้เกิดแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุล คือแรงแวนเดอร์วาลส์สูงกว่าไอโซเมอร์ที่มีคาร์บอนต่อกันมีกิ่งก้านสาขา หลักการการเขียนไอโซเมอร์ หนึ่ง พิจารณาจากสูตรโมเลกุลก่อนว่าเป็นสารประเภทใด สอง เมื่อทราบว่าสารประเภทใดแล้วจึงนำมาเขียนไอโซเมอร์ สาม ถ้าเป็นสารพวกโซ่เปิด มักจะเริ่มเขียนไอโซเมอร์จากตัวที่มี C ต่อกันเป็นสายตรงยาวที่สุดก่อน หลังจากนั้นจึงลดความยาวของ C สายตรงลงครั้งละอะตอม สี่ ในกรณีที่เป็นไฮโดรคาร์บอนแบบวง มักจะเริ่มจากวงที่เล็กก่อน คือเริ่มจาก C สาม อะตอม แล้วจึงเพิ่มเป็น สี่ อะตอมตามลำดับ การพิจารณาว่าสารคู่หนึ่งเป็นไอโซเมอร์กันหรือไม่ หนึ่ง ถ้าสารประกอบธาตุต่างชนิดกัน จะไม่เป็นไอโซเมอร์กัน สอง ถ้าสารประกอบด้วยธาตุเดียวกันและมีจำนวนเท่ากัน จะต้องพิจารณาขั้นต่อไปว่า ถ้าสูตรโครงสร้างเหมือนกัน จะเป็นสารชนิดเดียวกัน ไม่เป็นไอโซไม่เป็นไอโซเมอร์กัน เช่น ตามรูปภาพนี้เลยนะคะ ต่อมา ถ้าสูตรโครงสร้างต่างกัน จะเป็นไอโซเมอร์กัน เช่น สารประกอบที่มีสูตรโมเลกุล ซี ห้า เอช สิบสอง มี สาม ไอโซเมอร์ ดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ สำหรับสารที่มีสูตรโมเลกุล ซี ห้า เอช สิบ มีไอโซเมอร์ที่เป็นโซ่ปิด หก ไอโซเมอร์ โดยเป็นโซ่ตรง สอง ไอโซเมอร์ และโซ่กิ่ง สาม และแบบวงอีก หนึ่ง ไอโซเมอร์ ดังรูปภาพต่อไปนี้ค่ะ สมบัติของสารประกอบอินทรีย์ สารประกอบอินทรีย์ หนึ่ง ประกอบด้วยธาตุคาร์บอนเป็นธาตุหลักและธาตุอื่นๆ เช่น H ไฮโดรเจน O ออกซิเจน N ไนโตรเจน S ซัลเฟอร์ Cl คลอรีน Br โบรมีน เป็นต้น สอง ส่วนใหญ่เป็นสารประกอบโควาเลนต์ สาม จุดหลอมเหลวและจุดเดือดต่ำ เนื่องจากส่วนใหญ่เป็นสารประกอบโควาเลนต์ ยกเว้นสารอินทรีย์เป็นประเภทโพลิเมอร์บางชนิดที่มีจุดหลอมเหลวและเจือดและจุดเดือดสูง สี่ สารอินทรีย์ที่ติดไฟได้ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเขม่าสีดำ ซึ่งเป็นผลละเอียดของธาตุคาร์บอน ห้า สารอินทรีย์มีทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ หก สารอินทรีย์มีปรากฏไอโซเมอริซึม คือสูตรโมเลกุลสูตรหนึ่งอาจเป็นสารได้หลายชนิด
ที่มีโครงสร้างต่างกัน จึงมีจำนวนชนิดมากกว่าสารอนินทรีย์